อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนมาที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ชื่อว่า Junichi Japanese Restaurant คัดสรรอาหารญี่ปุ่นแต่ละคำล้วนแล้วแต่คุณชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอน กุ้งหวาน ฮามาจิ โอโทโร่ บุริคามะไซส์ XL ขอแนะนำจูนิชิซูชิเซ็ตมาแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง ยิ่งถ้าเป็นวัยรุ่นต้องชอบแน่นอน แซลมอนชีสลาวาโรลอร่อยทั้งแซลมอน อร่อยทั้งตัวชีส ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพาแฟนๆมารับประทานอาหารญี่ปุ่น ซึ่งเป็นอาหารที่ทุกคนโปรดปรานอยู่แล้ว ร้านนี้ชื่อว่าจูนิชิ นึกถึงสงประภาค่ะ ผู้บริหารของเราคุณพิมพ์ชินภัคพัฒน์ชนชีนจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
Junichi Japanese Restaurant ของเราธีมร้านเป็นยังไงคะ
จูนิเนี่ยมาจากคำว่า 12 ค่ะ แล้ว 12 ก็คือชื่อโรงแรมของเรา
ค่ะ
เพราะเราอยากจะให้ทุกคนที่มาพักที่เนี่ยใช้ 12 ชั่วโมง อย่างมีความสุขที่สุดที่นี่ค่ะ เมนูแรกเนี่ยนะคะเป็นบุริคามะไซส์ XL จะคัดเลือกแก้มปลาอย่างดี แล้วก็นำมาปรุงรสค่อยๆย่างบนเตาถ่าน น้ำจิ้มเป็นโชยุสูตรของทางร้านนะคะ รวมไปถึงเรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เลือกด้วยค่ะ
เมนูที่สองจ้ะ
จูนิชิซาซิมิเซตทั้งหมด 9 อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอน
ค่ะ
กุ้งหวาน ฮามาจิ โอโทโร่ ทูน่านะคะ หอยปีกนก ครีบปลาตาเดียวนะคะ แล้วก็ฮอตตาเตะรวมไปถึงไข่ปลาแซลมอน
ไปเมนูที่สามค่ะ
จูนิชิซูชิเซตประกอบไปด้วย 10 คำ ปลาไหลค่ะ ครีบปลาตาเดียว กุ้งหวาน ฮามาจิ ทูน่า ชูโทโร่ แซลมอน ท้องปลาฮามาจิ มันปู โอโทโร่ค่ะ
โอ้
จานต่อไปเลยนะคะ แซลมอนชีสลาวาโรค่ะ
มาแบบเดือดๆเลย
เอาตะเกียบนะคะ เกลี่ยชีสแล้วก็ on top นะคะบน roll จะได้ความหอมของชีสยืดแล้วก็อร่อยมาก
เห็นไหม
ๆ เลยค่ะ จานนี้ A4 นิกิริเป็นเนื้อนำเข้านะคะ สไลด์มาพอดีเลย แล้วก็มา burn ตรงโต๊ะเลยนะคะ
ค่ะ
สามารถเลือกระดับของความสุกได้ค่ะสุดท้ายเรามีเมนูที่เป็น
ค่ะ
seasoning ค่ะ ที่ชื่อว่าปลาอายุ
ค่ะ
อาจจะดูตัวเล็ก แต่ว่าเนื้อเนี่ย
แน่นหนึบ
นุ่ม แน่นหนึบละมุนนะคะ
ใช่ และวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้กับจูนิชิเป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Junichi Japanese Restaurant ตั้งอยู่ที่ถนนสรณคม ซอย 10 ภายใน 12 The Resident Hotel and Apartment ชั้น 2 ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านชื่อว่า Junichi Japanese Restaurant ทางร้านมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS บ้างคะชินขา
สำหรับลูกค้า AIS นะคะ เราลดให้เลย 20%ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทานที่ร้าน สั่งกลับบ้าน หรือ Delivery ตรงกับทางร้าน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 15 มีนาคม 2566 ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus วันนี้ต้องลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ